สวัสดีค่ะคุณกรภัทรค่ะ
ครับสวัสดีครับเนยครับ
ค่ะพี่กรภัทรตลาดหุ้นค่ะมีมุมมองต่อเนื่องพรุ่งนี้ยังไงคะ
ครับตัวตลาดเองก็เป็นภาพของการพักฐานนะครับอย่างที่เราประเมินไว้นะครับ ก็ตลาดตั้งแต่เราแนะนำลดน้ำหนักลงทุนลงเนี่ยก็เริ่มมีภาพของการ
ค่ะ
sideway นะครับจะถึง sideway down ลงมาเรื่อยๆก็จริงๆมองภาพไปพรุ่งนี้เองเนี่ยผมคิดว่าตลาดก็อาจจะมีกรอบของการย่อได้อีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ข้ามไปสัปดาห์หน้าเนี่ยตลาดจะเริ่มฟื้นละนะครับ
อ่ะ
เพราะว่าแรงกดของตัวนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยนะครับน่าจะหมดสิ้นก็ในระยะสั้นนะครับวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยคงเป็นแรงซื้อตัวสหรัฐประเทศที่
อืม
เข้ามานะครับตามเงิน LTF ที่ support ให้ตลาดในภาพของการ rebound ขึ้นมาแล้วก็อาจจะมี บางวันนะครับที่ผมคิดว่า Window Dressing อาจจะเกิดได้นะครับในช่วงสัปดาห์หน้าตลาดก็จะมีกรอบแนวรับนะครับบริเวณ 1,500 นะครับกับ 1495 นะครับตรงนี้ผมคิดว่าตลาดคงไม่ย่อหลุดแล้วก็การดีดตัวขึ้นมาเนี่ยจะมีกรอบแนวต้านด้านบนที่บริเวณ
ค่ะ
1,511 นะครับกับบริเวณ 1,514 สำหรับวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะแล้วกลยุทธ์การลงทุนล่ะคะ
จริงๆก็คำแนะนำเราเหมือนเดิมนะครับก็ยังเน้นกระชับพอร์ตนะครับแล้วก็ใครที่มีการกระชับพอร์ตไปแล้วเนี่ย
อืม
ถือหุ้น 40-50% ก็
อืม
อาจจะรอจังหวะในการซื้อเพื่อลงทุนรอบใหม่ก็คือต้นเดือนมกราคมนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดใครอยากเล่นรอบเนี่ยนะครับวันพรุ่งนี้ผมคิดว่าเป็นจังหวะของการตั้งรับเป็นรายตัวได้นะครับจะเริ่มมองหาโอกาสในการซื้อหุ้น
อืม อืม
Big Cap รายตัวนะครับซึ่งสัปดาห์หน้าผมว่าตลาดน่าจะเริ่มมีภาพของการ Technical Rebound ขึ้นมา จากเงินของตัว
ค่ะ
LTF ที่เข้ามาบางส่วน ส่วนตัวพอร์ตลงทุนเรานะครับหลักๆก็ยังเป็นหุ้นที่เราแนะนำกลุ่มเดิมๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็
อืม ค่ะ
น่าจะค่อนข้างแข็งกว่าตลาดนะครับตัว STPI เนี่ยก็ยังคงเป็นเทรนด์ของการ sideway ถึง sideway up ขึ้นมาต่อเนื่อง
ค่ะ
ระหว่างวันนี้ขึ้นไปที่ 11.2 นะครับโดยรวมก็ปิดที่ 11 บาทนะครับซึ่งเป็นการกลับไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นอีกรอบนะครับก็จะมีกรอบแนวต้านวันพรุ่งนี้ที่
อืม ค่ะ
11.4 นะครับกับบริเวณ 11.9 นะครับวันนี้ปัจจัยหนึ่งตัว STPI คงเป็นเรื่องตัวราคาก๊าซธรรมชาติที่
อืม
ขึ้นแรงนะครับประมาณ 7-8% นะครับในวันก่อนหน้าแล้ววันนี้เองเนี่ยก็แกว่งตัวบวกอีกนะครับประมาณเกือบ 1% นะครับก็เป็นเชิงบวกกับตัว
ค่ะ
STPI ตัวถัดมานะครับที่เป็นตัวภาพของการพักฐานก็ เป็นตัวน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับขึ้นไป
ค่ะ
ชนแนวต้านที่ 5.8 อีกรอบหนึ่งแล้วก็เริ่มพักลงมานะครับการพักตัวเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นอีก 1-2 วันนะครับที่บริเวณแนวรับ
อืม
15.2 กับ 15 บาทแต่บริเวณนี้ผมคิดว่าน่าจะแข็งแรงนะครับแล้วก็หุ้นยังมีลักษณะการพักเพื่อที่จะไปต่ออยู่สำหรับตัวน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่เราแนะนำแล้วมีคนถามมาวันก่อนตัวนำยงนะครับ
นำยงค่ะ
ตัวนำยงเทอร์มินอลเองเนี่ยก็ กำลัง sideway up ขึ้นมานะครับอยู่ในกรอบ
อืม
บริเวณ 14.40 บาท ก็เขาจะมีแนวต้านนะครับสั้นๆบริเวณ 14.6 แล้วก็ 15 บาทนะครับภาพก็จะเป็นลักษณะการ sideway up ขึ้นไป แนวรับก็ 14 บาทสำหรับตัวนำยง
ค่ะ
ตัวอื่นๆเหมือนเดิมเมื่อวานมีคำถามที่คุยกับพี่ม่อนเรื่องตัว PTC นะครับ
อ่าค่ะ
จริงๆไม่ใช่ประเด็นของการเพิ่มทุนนะครับนักทุนที่ถามอาจจะ
อือฮึ
มีคำถามที่คลาดเคลื่อนนิดนึงหลักๆก็คือมันเป็นตัว หุ้นที่แปลงมานะครับของตัว warrant นะครับ เข้ามาใหม่แต่ว่าไม่ได้มีนัยยะนะครับประมาณ
อืม
9 ล้านหุ้นเองนะครับ
ค่ะ
เทียบกับจำนวนหุ้นประมาณ 4,000 ล้านก็ถือว่ามันไม่ได้มีนัยยะอะไรมากมายนะครับโดยรวมหุ้นก็อยู่ที่เดิมนะครับแล้วก็ยังเป็นเทรนด์ของการ
อ๋อ
sideway ถึง sideway up อยู่เพียงแต่ว่าคงต้องรอการหลุด cash balance ในช่วง ปีใหม่เลยนะครับสำหรับตัว PTC นะครับหุ้นถึงจะมีภาพของการ สภาพคล่องเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็เป็นลักษณะการ sideway up อยู่นะครับแนวรับก็ที่เดิมนะครับ72และ70 ตังค์นะครับต้านด้านบนก็อยู่ที่บริเวณ78สำหรับตัว PTC นะครับตัวอื่นเหมือนเดิมนะครับที่เราแนะนำ
ค่ะ
ตัวคามาดนะครับ
ค่ะมาด
ตัว Plan B นะครับที่ผมคิดว่าเป็นจุดในการเข้าซื้อรอบใหม่ได้นะ Plan B เนี่ยกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันอีกรอบหนึ่งก็คิดว่าทิศทางอุตสาหกรรมของ กลุ่ม Outdoor Media นะครับน่าจะเริ่มมีภาพของการฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องได้นะครับก็แนะนำทยอยซื้อสะสมเพื่อลงทุนกันรอบใหม่นะครับให้มองข้ามภาพของตัว
ค่ะ
earning ไตรมาส 4ไปนะครับเพราะทิศทางตัว
อืม
ค่าโฆษณานะครับของกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเริ่มมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นต่อเนื่องแล้วก็คิดว่า Q1 เนี่ยทิศทางของ earning น่าจะดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าราคาหุ้นมันลงมาตอบรับนะครับ
ค่ะ
ภาพของตัวไตรมาส 4ที่ชะลอตัวไปแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นตัวอื่นๆที่เคยแนะนำไปอย่างตัวกันกุลเองก็จะเป็นการพักเพื่อที่เป็นภาพของการแกว่งตัวขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะไปดูตัว Set 50ค่ะ
ตัว Series Z นะครับก็ อย่างที่เราคุยกันนะครับว่าการหลุดบริเวณ 941 นะครับมันก็มีโอกาสที่จะลงมาที่ 937 938 ซึ่งวันนี้ก็ลงไปที่ 937.5 นะครับแล้วก็ พักที่บริเวณ 939 นะครับก็ยังเป็นการ sideway down ลงมาต่อเนื่องครับแต่วันพรุ่งนี้เองเนี่ยนะครับตัวฝากฝั่งตัว Safety เอง อาจจะมีโอกาส เป็นการ panic นะครับ short แล้วก็หลุดลงมาได้เหมือนกันแต่ว่าโดยรวมก็มันจะมีภาพของการตั้งรับที่บริเวณ 934 นะครับกับฐานหลักบริเวณ 928 ตรงนั้นผมคิดว่าไม่หลุดนะครับก็จะตอบรับกับเรื่องตัวเซ็ตพอดีที่เรามองประมาณแนวรับ 1495 กับ 1,500 นะครับ
ค่ะ
ตัว future ก็จะลงมากรอบนี้แล้วก็ กรอบด้านบนก็อยู่ที่ภาพของตัวแนวต้านประมาณ 951 นะครับ กลยุทธ์ผมเหมือนเดิมยังไม่ต้องทำอะไรนะครับแต่ว่าใครอยาก trading จริงเนี่ยวันพรุ่งนี้เนี่ยจังหวะย่อลงมาให้ใช้จังหวะในการเข้ามา trading long แล้วนะครับก็รอดูที่แนวรับที่ประเมินไว้เมื่อกี้นี้นะครับผม
ค่ะได้ค่ะทองคำล่ะคะ
ตัวทองคำเป็นภาพเดิมนะครับเป็น sideway down นะครับไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะครับการกลับเหนือ 1151 ถึงจะเป็นเทรนด์ของการกลับตัวเป็นขาขึ้นระยะสั้นนะครับตอนนี้ก็คงเป็นการซิกแซกลงนะครับแนวรับก็
อืม
1120 กับ 1,100 ใครมี short ก็ถือต่อได้นะครับใครไม่มีก็ยังไม่ต้องทำอะไรครับตอนนี้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะคุณกรภัทรขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ